สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับครูในวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง หน่วยที่ห้า การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัยนะคะ กับคุณครูจารุวรรณจันทรัตน์นะคะ อ่ะเรามาดูที่ตัวชี้วัดก่อนนะคะ ว สี่จุดสอง ป สองทับสี่ นะคะ ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัย ปฏิบัติตามข้อตกลงในการใช้คอมพิวเตอร์ร่วมกัน ดูแลรักษาอุปกรณ์เบื้องต้น ใช้งานอย่างเหมาะสมนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูสื่อสังคมออนไลน์ก็คือการใช้คอมพิวเตอร์หรือสมาร์ทโฟนสื่อสาร ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตนะคะ เช่นการรับส่งข่าวสาร การตอบโต้กันเป็นข้อความ เรียกว่าการแชทนะคะ การส่งภาพให้เพื่อน ส่วนการรับข้อความหรือภาพมาจากผู้อื่นแล้วส่งต่อ เรียกว่าการแชร์นะคะ ภัยที่มากับเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ หนึ่ง การใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศโดยขาดความระมัดระวัง เช่น อาจจะดูการ์ตูนออนไลน์หรือว่าเล่นเกมมากเกินไป อาจจะทำให้ ตาของนักเรียนพร่ามัวนะคะ แล้วก็สายตาสั้นนะคะ สอง ผู้ที่ไม่ประสงค์ดีมักใช้ช่องทาง ไอที ในการหาเหยื่อ เช่น หลอกให้นักเรียนซื้อสินค้า หรือว่าหลอกเงินนักเรียน หรือว่า หลอกให้นักเรียนซื้อของเล่นที่ไม่มีคุณภาพ แล้วก็ราคาแพงนะคะ สาม การเข้ากลุ่มสังคมออนไลน์อาจทำให้นักเรียนคล้อยตามจนฟุ่มเฟือย แล้วก็ตกเป็นทาสของเทคโนโลยีเป็นค่านิยมผิดๆนะคะ สี่ การใช้เทคโนโลยีได้อย่างง่าย อาจทำให้นักเรียนทำผิดกฎหมายโดยรู้เท่าไม่ถึงการนะคะ เช่น การแชร์ภาพหรือข้อความที่ได้รับ เพื่อสร้างความเสียหายแก่ผู้อื่นนะคะ ห้า ก็จะเป็นนักเรียนที่ชอบเล่นเกมบนเว็บไซต์ต่างๆ อาจพบเหตุการณ์แปลกๆกับคอมพิวเตอร์หรือสมาร์ทโฟน นั่นก็คือการทำงานช้าลงหรือว่ามีปัญหาในการพิมพ์ข้อความนะคะ อาการเหล่านี้เราจะเรียกว่าไวรัสคอมพิวเตอร์นะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูข้อมูลส่วนตัวนะคะ ข้อมูลส่วนตัวเป็นข้อมูลเฉพาะบุคคลที่ใช้ในการยืนยันตัวตนของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ก็จะมีเลขประจำตัวประชาชนนะคะที่เป็นข้อมูลส่วนตัว มีชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านของ Facebook ของ ไลน์ ของ ไอ จี ต่างๆนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลส่วนตัวเหมือนกันนะคะ เลขบัญชีธนาคาร เบอร์โทรศัพท์ การถ่ายรูปภาพส่วนตัว การถ่ายรูปส่วนตัวนะคะ แล้วก็จะเป็นที่อยู่ สิ่งที่ครูกล่าวมาเหล่านี้เป็นข้อมูลส่วนตัวหมดเลยนะคะนักเรียน อ่ะ เมื่อเราพบปัญหาก็ขอความช่วยเหลือเมื่อพบปัญหาการเผยแพร่ข้อมูลส่วนตัวนะคะ เมื่อเราเจอเหตุการณ์ว่าเขาเอาข้อมูลส่วนตัวของเราไปเผยแพร่ นักเรียนจะต้องแจ้งให้พ่อแม่ผู้ปกครองหรือว่าครูรับทราบนะคะ สอง แจ้งผู้ดูแลเว็บไซต์เพื่อขอเปลี่ยนรหัสผ่านนะคะ สาม แจ้งตำรวจให้ดำเนินการทันทีนะคะ สี่ ก็คือแจ้งเว็บไซต์ต่างๆ เพื่อขอระงับการเผยแพร่ข้อมูลนะคะ ห้า แจ้งธนาคารเพื่อขอเปลี่ยนรหัสผ่านนะคะนักเรียน อ่า ทีนี้เรามาดูข้อควรปฏิบัติในการใช้งานอุปกรณ์เทคโนโลยีนะคะ ข้อแรกก็คือปิดโปรแกรมทุกครั้งหลังไม่ใช้งานนะคะ สอง ศึกษาคู่มือการใช้งานให้เข้าใจก่อนใช้งานนะคะ สาม ดาวน์โหลดข้อมูลจากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือ สี่ ไม่นำอาหารและเครื่องดื่มมารับประทานขณะที่ใช้งานนะคะ เหมือนนักเรียนกำลังใช้งานคอมพิวเตอร์หรือว่าเอ่อทำงานอยู่นะ จะไม่นำอาหารและเครื่องดื่มมารับประทานนะคะ ห้า เปิดใช้ซอฟต์แวร์รักษาความปลอดภัย หก ไม่เปิดหรือว่าปิดเครื่องบ่อยเกินความจำเป็นนะคะ อ่ะ เรามาดูการดูแลรักษาอุปกรณ์เทคโนโลยีนะคะ ข้อหนึ่ง วางคอมพิวเตอร์ในที่ที่มีอากาศถ่ายเทได้สะดวกนะคะ สอง ใช้ผ้าแห้งทำความสะอาดภายนอกเครื่องทุกๆเดือนนะคะ สาม หาผ้าหรือพลาสติกมาคลุมหลังเลิกใช้งานแล้วนะคะ เพื่อที่จะป้องกันฝุ่นที่จะเกาะตัวเครื่องนะคะ หรือว่าแมลงที่จะเข้าไปทำรัง มดที่จะเข้าไปทำรังนะคะ สี่ ใช้แผ่นรองเมาส์เพื่อป้องกันสิ่งสกปรกนะคะ ห้า ไม่นำอุปกรณ์ที่มีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามาวางใกล้คอมพิวเตอร์นะคะ บางคนนำโทรโทรศัพท์มาวางใกล้ๆกับคอมพิวเตอร์นะคะ อันนี้ไม่เอานะคะแบบนั้น หก ถ้ามีกระดาษติดอยู่ในเครื่องปริ้นค่อยๆดึงออกนะคะนักเรียน ถ้าเราดึงแรงๆอาจจะทำให้กระดาษขาดแล้วค้างอยู่ในเครื่องปริ้นก็ได้นะคะนักเรียน เจ็ด ไม่ขีดเขียนสิ่งใดลงบนแผ่นซีดีนะคะ ถ้าเราขีดเขียน อะไรลงบนแผ่นซีดีอาจจะทำให้เครื่องไม่อ่านแผ่นซีดี นะคะ แปด ไม่เคลื่อนย้ายเครื่องคอมพิวเตอร์ในขณะใช้งานนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูการใช้งานอุปกรณ์เทคโนโลยีอย่างเหมาะสม หนึ่ง ปรับแสงสว่างหน้าจอให้เหมาะสมกับดวงตา สอง นั่งในท่าที่เหมาะสม สายตาห่างจากจอประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นิ้วนะคะ สาม ไม่ใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีที่มีความสว่างน้อยนะคะ สี่ ไม่ควรใช้งานอุปกรณ์ติดต่อกันเป็นเวลานานนะคะ ห้า วางหน้าจอให้อยู่ในระดับ ต่ำกว่าระดับสายตา ยี่สิบถึงยี่สิบหก องศานะคะ อ่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ขอจบแค่นี้แล้วเจอกันใหม่นะคะ